ก็ถ้าให้นับช่องทางรายได้ปัจจุบันผมตอนนี้ก็จะมีประมาณ 5 ทางหลักๆเนาะก็จะมีรายได้จากเงินเดือนใช่ไหมจาก YouTube จากการขายของจาก Affiliate แล้วก็จากการลงทุน นอกนั้นก็จะมีเล็กๆน้อยๆพวกฟรีแลนซ์พวกรับจ้างทั่วไปนานๆทีก็อาจจะเป็นทางที่ 6 ได้แต่มันก็ไม่ได้บ่อยมาก ซึ่งแต่ละทางก็ไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ประมาณหลักร้อยหลักพันนะแต่ละทาง แต่มันก็ผสมผสานกันเนาะทีละนิดทีละหน่อยรวมกันจะเป็นเงินที่มากพอที่จะเลี้ยงดูตัวเองได้ในแต่ละเดือน แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกเดือน จนในอนาคตก็คงจะกลายเป็นเงินที่ไม่น้อยเลย ซึ่งผมก็ไม่ได้มาถึงแล้วมาลงตัวที่ช่องทางรายได้ 5 ทางนี้เลยนะ ผมเริ่มหารายได้เสริมในตอนจบม .6 แล้วมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆครับ อันไหน work อันไหนไม่ work มีหยิบมาทำเพิ่ม มีโยนทิ้งไป ก็มีเลิกทำไปหลายอันอยู่เหมือนกันระหว่างทาง แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตั้งแต่ผมอยู่มหาวิทยาลัยนะครับตอนปี 1 จนมาถึงตอนนี้เนี่ยไม่เคยมีเดือนไหนสักเดือนเลยที่ผมมีรายได้เข้ามาในกระเป๋าเพียงแค่ทางเดียวเพราะนอกจากเงินเดือนที่พ่อแม่จะให้ในตอนนั้นแล้ว ผมก็พยายามหาอะไรทำหารายได้เสริมอยู่ตลอด อันไหนเลิกทำก็ไปหาอันใหม่มาทำและการที่ผมหาช่องทางรายได้มาเพิ่มให้กับตัวเองได้เรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นเพราะผมใช้วิธีใช้ขั้นตอนที่ผมกำลังจะพูดให้ทุกคนฟังในคลิปนี้นั่นเองครับแต่ก่อนจะไปฟังกันผมขอพูดเรื่องสำคัญเรื่องนึงก่อนได้เคยพูดไปแล้วในคลิปก่อนหน้านี้ นั่นก็คือถึงแม้ว่าจะขึ้นชื่อเป็นรายได้เสริม เป็นรายได้ทางที่ 2 ทางที่ 3 ไม่ใช่รายได้หลัก แต่ก็ไม่มีส่วนไหนของมันที่บอกคุณว่ามันจะง่าย ไม่มีอะไรบอกว่ามันจะทำเล่นๆทำขำๆได้ เพราะรายได้ก็คือเงินใช่ไหมและการที่คุณจะทำเงินได้เนี่ยคุณต้องลงแรงลงเวลาคุณต้องเหนื่อย โดยเฉพาะในช่วงแรกๆที่อะไรๆมันยังไม่ลงตัวเนี่ยตอนนี้ไม่มีทางที่คุณจะหวังว่าจะสบายและได้เงิน คุณต้องฝึกฝนการจัดเวลาให้ดี และก็ต้องมีวินัยมากๆ ในการที่จะเพิ่มช่องทางรายได้แต่ละทางเข้ามาในชีวิตได้ แล้วการเพิ่มมาแต่ละทางนั้นคุณต้องหาวิธีทำให้มันไม่กระทบรายได้หลักของคุณด้วย ตรงนี้แหละที่ยากครับ นี่เป็นเรื่องที่หลายช่องไม่ค่อยจะบอกกับคุณเวลาที่พูดเรื่องการหารายได้เสริม ซึ่งเอาจริงมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะผมว่า แต่ถ้าถามผมการหารายได้เสริม การเหนื่อยเพื่อเพิ่มรายได้ทางที่ 2 ทางที่ 3 ขึ้นมาเนี่ยมันคุ้มค่าอยู่ดีครับ ทุกคนก็ควรจะลองทำให้ได้ ทั้งในเชิงของความมั่นคงของรายได้ที่มากขึ้น ความมั่งคั่งความรวยของเราที่มากขึ้น และก็ทักษะที่เพิ่มขึ้นของเราที่เอาไปต่อยอดเป็นรายได้เพิ่มขึ้นได้อีก เพราะฉะนั้นนะครับต่อไปนี้คือขั้นตอนของการเพิ่มช่องทางรายได้ให้กับตัวคุณ แบบครบทุก step ตั้งแต่หาไอเดียไปจนถึงการลงมือทำไปฟังกันครับ ขั้นตอนที่1นะครับ list รายได้ทั้งหมดที่เรามีและเคยมีจะเยอะจะน้อย list มาให้หมดครับก่อนที่จะไปเพิ่มช่องทางรายได้นะครับคุณต้องรู้ก่อนว่ารายได้คุณมาจากช่องทางไหนบ้าง ซึ่งคนส่วนมากพอ list มาก็จะมีแค่อย่างเดียวใช่ไหมก็คือเงินเดือนจากงานประจำแต่ผมอยากให้คุณลองคิดดูดีๆครับคิดลึกลงไปอีกรายได้ที่มันน้อยๆหรือว่าไม่สม่ำเสมอจนเราไม่อยากนับมันเนี่ยนับมาด้วย อย่างเช่น คุณอาจจะเคยรับจ้างเป็นพิธีกรสักปีละครั้งเป็น staff งานอีเวนต์ซึ่งก็ไม่ได้มีตลอดเป็นฟรีแลนซ์ถ่ายรูปซึ่งนานๆก็จะมีงานมาสักทีนึงหรือไปเป็นผู้คุมสอบของเด็กนักเรียนอะไรแบบนี้ก็ได้เงินรายวันเนาะสอนพิเศษ สอนหนังสือสอนน้องๆทำขนมขายขายเสื้อมือสองอะไรก็ตามที่คุณเคยทำขึ้นมาแล้วแบบไม่ได้ทำจริงจังทำแค่ตอนมีอารมณ์อยากทำแต่มันก็เคยเป็นช่องทางรายได้อย่างหนึ่งของคุณเนี่ยเขียนมาให้หมดครับจะเยอะจะน้อยยังไงเอามาก่อนเพราะจุดประสงค์ของขั้นตอนนี้นะครับไม่ได้เพื่อมาดูความรวยของเรา ไม่ได้มาดูเรามีรายได้เยอะแค่ไหน แต่เราเขียนเพื่อมากางดูครับว่าจริง ๆ แล้วเรามีความสามารถอะไรบ้าง ที่มันต่อยอดไปเป็นเงินได้เพราะนี่คือสิ่งที่หลายคนมักจะมองข้ามไปครับผมเชื่อว่าทุกคนนะครับมีความสามารถในตัวที่สามารถไปต่อยอดเป็นเงินได้นะและหลายครั้งเราก็เคยทำกันมาแล้วด้วยซ้ำนะครับในตอนเรียนตอนทำงานเราเคยพยายามหารายได้เสริมกันมาหมดแล้ว เพียงแต่ว่าพอมาตอนนี้ที่เรานึกถึงการพยายามเพิ่มช่องทางรายได้เนี่ยเราชอบไปจำกัดความคิดตัวเองว่าช่องทางรายได้ต้องเป็นอะไรที่สม่ำเสมอ และได้เงินเยอะถึงระดับหนึ่งเท่านั้น ถ้าเงินมันน้อยเกินไป หรือว่าไม่ได้เข้ามาทุกเดือนเนี่ยเราก็ไม่อยากจะนับว่าเป็นช่องทางรายได้ ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้นนะ คุณไปโดนกรอบความคิดของการทำงานประจำว่ารายได้คือสิ่งที่เข้ามาทุกเดือน แต่จริงๆแล้วอะไรก็ตามที่คุณเคยทำแล้วหาเงินได้ สิ่งนั้นก็เรียกว่ารายได้เหมือนกัน หรือแม้กระทั่งอะไรที่คุณทำแล้วไม่ได้เงินเนี่ยแต่มีคนมาขอให้ทำฟรีๆเนี่ยและคุณก็ยอมทำให้ อย่างน้อยๆก็หมายความว่านั่นคือทักษะที่คุณมีในตัว แล้วมีคนอื่นเห็นคุณค่าของมัน เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นก็เรียกว่าเป็นทักษะทำเงินได้เหมือนกันนะ แค่เราไม่เก็บเงินใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราเขียนลงไปให้หมดก่อนครับ นึกย้อนกลับไปยันตอนเด็กเลยก็ได้ว่าเราเคยหารายได้ทางไหนมาบ้าง ถ้าเกิดใครไม่มีจริงๆ ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยหารายได้เสริมไม่เคยทำอะไรเลย มีแค่เงินเดือนแล้วก็เงินที่พ่อแม่ให้ ก็ไม่เป็นไรครับ ก็เขียนแค่งานประจำอย่างเดียวไปก่อน เขียนแค่ทางเดียวไปก่อน เพราะเดี๋ยวในขั้นตอนอื่นๆหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะพาหาช่องทางรายได้ทางอื่นขึ้นมาเอง ขั้นตอนที่2นะครับลองมาดูว่ารายได้ที่คุณ list มาเนี่ยมันสามารถเอามาต่อยอดหรือดึงกลับมาทำได้ไหม สมมติว่าคุณ list ออกมาดูแล้วเจอว่านอกจากเงินเดือนประจำแล้วเนี่ยสมัยก่อนคุณเคยรับจ้างถ่ายรูปตอนเด็กคุณเคยทำขนมขายเล็กๆน้อยๆเคยรับจ้างทำกราฟิกหรืออะไรก็แล้วแต่แค่นี้ก็ถือว่าคุณเจอแล้วไงใช่ไหมว่าคุณจะมีรายได้หลายทางได้ยังไงเพราะคุณมีทักษะเหล่านั้นติดตัวอยู่แล้ว และผมก็เชื่อว่ามันยังอยู่ในตัวคุณด้วย คุณยังทำเป็นอยู่ คุณแค่ทิ้งมันไปตอนที่คุณมาทำงานประจำหรือว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่คุณวิ่งเข้าหาความมั่นคง แล้วทิ้งรายได้ทางอื่นไปหมดเลย ซึ่งมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใคร list มาแล้วแล้วเจอว่าเราเคยมีรายได้หลายทางเนี่ยก็ลองมานั่งวิเคราะห์ดูว่าเวลาว่างหลังเลิกงานที่เรามี หรือว่าวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยและเงินทุนที่เรามีอยู่หรือว่าทักษะที่เรามีอยู่ตอนนี้มันมีอะไรในที่เรา list ไว้ที่สามารถดึงกลับมาทำใหม่ได้ไหมมีอะไรที่เราสามารถเอากลับมาต่อยอดเป็นรายได้ทางที่ 2 ทางที่ 3 ให้กับเราได้หรือไม่ ถ้าได้ก็จบที่ step นี้แล้วก็ลุยเลยครับเอาสิ่งพวกนั้นกลับมาทำมาเพิ่มช่องทางรายได้ทางที่ 2 ทางที่ 3 ให้กับคุณ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นหยิบกลับมาทำไม่ได้แล้วเพราะใช้เวลามากเกินไป หรือเพราะมันเป็นอะไรที่ทำไปพร้อมกับงานประจำไม่ได้จริงๆอย่างเช่นงานพาร์ทไทม์ที่มันต้องเข้าร้าน หรือคุณไม่มีขั้นตอนนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าในขั้นตอนแรกคุณ list มาได้แค่ข้อเดียวจริงๆไม่มีข้ออื่นเลยไม่มีรายได้ทางอื่นเลยก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าคุณเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มของคนที่มีรายได้ทางเดียวจริงๆแล้วถ้าคุณอยู่ในกลุ่มนี้ก็ไปลุยกันต่อที่ขั้นตอนต่อไปเลยครับขั้นตอนที่3นะครับ list วิธีการหารายได้ทุกรูปแบบทุกช่องทางที่เรารู้จักเอามาให้เยอะที่สุดในขั้นตอนนี้นะครับถึงเวลาที่คุณต้องไป research ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วว่าในโลกใบนี้มันมีช่องทางการหารายได้แบบไหนอยู่บ้างมันมีช่องทางอะไรบ้างที่จะเอาเงินเข้ามาในกระเป๋าคุณได้ยังไม่ต้องคิดนะครับว่าคุณจะทำได้ไหมยังไม่ต้องมาสนใจคิดแค่ว่ามันมีอยู่บนโลกนี้ไหมเอามาให้หมดเอาให้เยอะไว้ก่อนอาจจะเป็นงานที่คุณเคยเห็นคนอื่นทำเคยเห็นคนใกล้ตัวทำเคยดู YouTube แล้วเห็นคนทำหรือเคยได้ยินมาว่ามันสร้างเงินได้ถ้าคิดไม่ออกจริงๆนะครับมือถือก็มีคอมก็มีใช่ไหม search เลยครับเข้า Google เลยครับช่องทางหารายได้ไอเดียรายได้เสริมอะไรก็ search ไปให้หมดถ้าคุณมีความพยายามจริงๆมีความจริงจังจริงๆคุณจะหาวิธีค้นจนเจอและ list มาให้มากที่สุดได้ถ้าคุณเขียนออกมาไม่ได้สักอย่างเขียนอะไรออกมาไม่ได้เลยเนี่ยแสดงว่าคุณไม่จริงจังมากพอไม่พยายามมากพอเพราะแนวทางในการสร้างรายได้ในโลกนี้มีเยอะมากครับการทำ YouTube ที่ผมทำเนี่ยก็นับว่าเป็นช่องทางรายได้และรายได้ดีด้วยหาเงินจาก Affiliate รีวิวสินค้านี่ก็เป็นช่องทางรายได้หลักของผมเลยแล้วก็มีคนตั้งเยอะแยะเด็กประถมเด็กมัธยมทำ TikTok ทำเพจ Facebook ทำเงินได้หลักหมื่นหลักแสนจากการทำ Affiliate รีวิวสินค้าหรือว่าขายของออนไลน์ใช่ไหมหาของมาไลฟ์ขายหลังเลิกงานเขียนอีบุ๊กเขียนหนังสือขายในเรื่องที่เราถนัดหรือว่าจะเทรดหุ้นเทรดคริปโต ก็นับว่าเป็นรายได้เสริมได้เหมือนกันสอนหนังสือวันหยุดอะไรเงี้ยเพื่อนผมก็ทำกันเยอะแยะทำขนมเล็กๆน้อยๆมาขายเพื่อนที่โรงเรียนขายเพื่อนที่ทำงานขายเพื่อนในมหาลัยในหมู่บ้านผมก็มีคนทำอาหารขายคนในหมู่บ้านหรือว่าเข้าไปในเว็บฟรีแลนซ์เลยก็ได้ใช่ไหม Fastwork อะไรเงี้ยมีคนรอรับจ้างคุณตั้งเยอะแยะลงเสียงโฆษณาตัดต่อวิดีโอตัดต่อรูปเขียนบทความถ่ายภาพขายของออนไลน์เขียนมาให้หมดก่อนครับทุกรายได้ที่คุณรู้จักมันมีอยู่แล้วแหละการช่องทางรายได้ในโลกใบนี้มันมีเยอะคุณไปค้นแล้วก็หามาให้ได้แล้วเขียนมาให้เยอะที่สุดครับยังไม่ต้องคิดว่าจะทำได้ไหมคิดแค่ว่ามันเคยมีคนทำก็พอขั้นตอนที่4นะครับมานั่งเขียนกำกับรายได้แต่ละช่องทางว่ายากปานกลางหรือว่าง่ายอันนี้ก็คือใช้หลักเกณฑ์ของคุณเองเลยครับใช้วิจารณญาณของเราเองเลยมาวัดดูว่ารายได้แต่ละทางที่เรา list มาเนี่ยมันยากปานกลางหรือว่าง่ายในการทำให้มันเกิดขึ้นจริงซึ่งแต่ละคนก็อาจจะมีเกณฑ์ในการตัดสินแตกต่างกันไปเนาะแต่ถ้าให้ผมแนะนำนะครับสิ่งที่เราต้องใช้ในการวัดก็คือเวลาต้นทุนและความสามารถของเราแบบนี้ก็น่าจะใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดความยากความง่ายได้อย่างเช่นเรา list มาแล้วมีงานรับจ้างถ่ายรูปเวลาเรามีเวลาไหมมีเสาร์อาทิตย์ถ่ายได้ต้นทุนเรามีไหมเรามีกล้องอยู่แล้วเรามีคอมพิวเตอร์อยู่แล้วก็น่าจะพร้อมอยู่นะและความสามารถล่ะความสามารถก็น่าจะพอได้นะถ่ายรูปเป็นรู้มุมกล้องแต่งรูปเป็นเพราะช่วงสมัยเรียนเคยถ่ายรูปให้เพื่อนบ่อยๆแบบนี้แสดงว่าการถ่ายรูปฟรีแลนซ์เนี่ยก็อาจจะจัดอยู่ในหมวดหมู่ง่ายใช่ไหมมีโอกาสเริ่มทำได้มากหรือเรา list มาแล้วเจอหาเงิน Affiliate ใช่ไหมรีวิวสินค้ารับค่าคอมมิชชั่นเวลาเรามีไหมมันใช้แค่วันละ10กว่านาทีเองหลังเลิกงานก็น่าจะทำได้นะแค่ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเขียนบทความรีวิวสิ่งที่เราชอบน่าจะใช้เวลาไม่เยอะและต้นทุนล่ะมีไหมการทำ Affiliate เนี่ยแทบไม่ต้องใช้ต้นทุนเลยของหลายอย่างเราก็มีอยู่แล้วเราก็ใช้เองอยู่แล้วเราก็แค่รีวิวมันไปเลยหรือถ้าอยากลงทุนจริงๆมันก็น่าจะใช้เงินทุนไม่เยอะมากก็คือซื้อของมาแล้วก็มาใช้แล้วก็มารีวิวซึ่งของตามกระแสส่วนมากที่คนเขารีวิวกันเนี่ยราคาก็ไม่กี่ร้อยและความสามารถล่ะมีไหมสมมติเราเป็นคนชอบรีวิวอยู่แล้วชอบป้ายยาเพื่อนให้ซื้อนู่นซื้อนี่อยู่แล้วชอบแนะนำอะไรต่างๆให้เพื่อนอยู่แล้วพอไปเจออะไรดีๆเราก็มาแนะนำให้เพื่อนตลอดไม่ว่าจะดูหนังสกินแคร์เครื่องสำอางอะไรต่างๆเนี่ยเราชอบป้ายยาเพื่อนอยู่แล้วก็แค่เปลี่ยนจากป้ายยาเพื่อนมาทำคอนเทนต์รีวิวป้ายยาคนในอินเทอร์เน็ตแค่นั้นเองไม่น่าเกินความสามารถของเรานะแบบนี้ช่องทางการหาเงินจากการรีวิว Affiliate เนี่ยก็น่าจะอยู่ในระดับง่ายใช่ไหมพร้อมทำทันทีแต่ยกตัวอย่างถ้าเป็นอย่างงานพาร์ทไทม์ร้านกาแฟอันนี้น่าจะตกรอบตั้งแต่เรื่องเวลาแล้วใช่ไหมเพราะเราทำงานประจำซึ่งถ้าจะไปเข้าร้านกาแฟก็น่าจะเข้าได้แค่หลังเลิกงานซึ่งเวลามีน้อยมากแถมอยู่ร้านจนดึกมากๆไปปิดร้านเงินก็ได้น้อยถึงแม้ว่าจะมีทั้งต้นทุนและความสามารถแต่เวลาก็อาจจะไม่ไหวแสดงว่าพาร์ทไทม์ร้านกาแฟอาจจะอยู่ในระดับปานกลางหรือไม่ก็ยากเลยที่จะเป็นไปได้จริงหรืออย่างทำธุรกิจใช่ไหมเวลาหลังเลิกงานเราก็มีมาไลฟ์ขายของมาทำคอนเทนต์เสาร์อาทิตย์ก็แค่แพ็คของส่งแล้วก็ไปหาของมาขายในสัปดาห์ถัดไปต้นทุนต้องใช้นิดนึงเพราะว่าต้องซื้อของใช่ไหมแต่ถ้าขายได้ก็หมุนเงินกันไปในธุรกิจส่วนความสามารถก็คงต้องฝึกหน่อยเพราะเราอาจจะไม่เคยไลฟ์มาก่อนไม่เคยพูดหน้ากล้องมาก่อนแต่ดูแล้วก็น่าจะฝึกได้แสดงว่าการทำธุรกิจการไลฟ์ขายของอาจจะอยู่ในหมวดง่ายหรือว่าปานกลางอะไรประมาณนี้ก็คือไม่ง่ายมากแต่ว่าพอฝึกได้พอทำได้เราก็มาไล่เขียนกำกับทุกอันครับผมที่เรา list มาในข้อที่แล้วเนี่ยเขียนกำกับทุกอันว่าง่ายปานกลางหรือว่ายากขั้นตอนนี้สำคัญมากนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ทำให้เราได้เห็นว่าอันไหนเราทำได้บ้างแต่มันทำให้เราได้คิดได้ทำความเข้าใจอีกด้วยว่ารายได้แต่ละทางที่เรา list มาเป็นข้อๆเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไร มันต้องทำอะไรบ้าง เราจะได้เข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นในรายได้แต่ละช่องทาง ถ้าเราไม่ทำขั้นตอนนี้เราอาจจะแค่รู้จักรายได้พวกนั้นเนี่ยแบบเผินๆ สมมติเราอาจจะเคยได้ยินว่าเฮ้ยมันมีการหารายได้จาก Affiliate ขึ้นมาอยู่บนโลกนี้นะ แต่ไม่เคยรู้เลยว่ารายละเอียดเป็นยังไง เบื้องลึกมันเป็นยังไง การทำแบบนี้จะทำให้คุณได้เข้าใจรายได้แต่ละช่องทางมากขึ้นครับ ขั้นตอนที่ 5 นะครับ เขียนกำกับว่าเป็น passive หรือ active ข้อนี้นี่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ จากตอนแรกที่เราเขียนว่าง่ายปานกลางยากเนี่ย คุณลองไปเขียนเพิ่มด้วยว่ารายได้แต่ละช่องทางเนี่ยมันเป็นแบบ passive หรือเป็นแบบ active ซึ่งหลักการก็ง่ายนิดเดียวเลยครับ ถ้ารายได้เป็นแบบ active หมายความว่าคุณต้องลงแรงต้องลงเวลาเพื่อที่จะได้เงินมา ก็คือคุณต้องทำงานแลกเงินเป็นครั้งๆไปนั่นเอง แต่ถ้ารายได้อันไหนเป็นแบบ passive คือคุณลงแรงเหนื่อยแค่ครั้งเดียว แล้วได้เงินเข้ากระเป๋าเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากนั้น ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงครับ มันมีความเป็นไปได้สูงมากๆ ที่รายได้เกือบทุกทางที่คุณ list มาเนี่ยเป็นรายได้แบบ active ก็เขียนไปก่อนครับก็ไม่เป็นไร ขายของออนไลน์ใช่ไหมเป็น active รับจ้างถ่ายรูปเป็น active รับทำกราฟิกเป็น active ทำขนมขายในหมู่บ้านก็เป็น active ก็คือรายได้พวกนี้เราต้องแบ่งเวลาต้องแบ่งแรงของเราในแต่ละวันไปทำมันถึงจะได้เงินมา ส่วนรายได้ที่เป็นแบบ passive ก็อาจจะเป็นการเขียนหนังสือขายใช่ไหมเราเหนื่อยเขียนทีเดียวแล้วก็ได้ค่าลิขสิทธิ์มาเรื่อยๆ หรือว่าซื้อหุ้นใช่ไหมได้ปันผลก็เหนื่อยคัดหุ้นทีเดียวซื้อเรื่อยๆแล้วก็ได้ปันผล ที่เหลือก็คอยประเมินหุ้นนานๆที ซื้ออสังหาปล่อยเช่าอันนี้ก็ได้ค่าเช่าแต่ว่ายากหน่อยเพราะว่าต้นทุนสูง หรือว่าอันที่เป็นหนึ่งในรายได้หลักของผมเลยก็คือการหารายได้จาก affiliate อันนี้ก็เป็น passive เหมือนกันมันคือสิ่งที่เราเหนื่อยแค่ครั้งเดียว แล้วก็ทำเงินให้เราเข้ามาเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่มไม่ต้องลงทุนเพิ่มอย่างเขียนหนังสือก็เหนื่อยเขียนทีเดียวได้เงินเรื่อยๆใช่ไหมซื้อหุ้นก็เหนื่อยตอนเลือกอสังหาก็เหนื่อยตอนซื้อหรือว่าตอนทำ affiliate ก็เหนื่อยรีวิวครั้งเดียวทำวิดีโอครั้งเดียวเขียนบทความครั้งเดียวแล้วหลังจากนั้นคนจะมาเห็นโพสต์เราจะมาเห็นวิดีโอเราผ่านไปกี่ปีกี่เดือนถ้าเขามาเห็นและเขาซื้อเราก็ได้เงินเข้ามาเรื่อยๆอย่างทุกวันนี้ผมก็ยังได้เงินจากคลิปที่ผมรีวิวสินค้าเมื่อหลายเดือนที่แล้วอยู่เลยโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มกับคลิปนั้นเลยก็ปล่อยไว้อย่างนั้นแต่มันเป็นเรื่องปกติครับถ้าเกิดคุณ list มาแล้วมานั่งเขียนกำกับและเป็น active เกือบหมดมี passive น้อยมากหรือไม่มีเลยเพราะว่ารายได้จาก active income เนี่ยโดยธรรมชาติแล้วจะมากกว่ารายได้ passive เสมอครับทั้งจำนวนและก็รายได้ด้วยอย่างเช่นผมรับจ้างทำกราฟิกนะครับงานหนึ่งอาจจะได้สักพันสองพันแต่รีวิวสินค้าแล้วมีคนมาซื้อตามเนี่ยคนมาซื้อทีหนึ่งผมได้แค่ประมาณ5บาท10บาทเองเพราะฉะนั้นรายได้จาก active เราเหนื่อยกว่าก็จริงแต่ได้เงินเยอะกว่าส่วน passive เนี่ยเหนื่อยน้อยแต่เงินก็ได้น้อยแต่ข้อดีก็คือถึงจะน้อยนะแต่ได้เรื่อยๆ และพอเรามีรายได้ passive ที่ถึงจะไม่เยอะแต่ได้เรื่อยๆ และมันซ้อนกันซ้อนกันหลายๆ อัน มันก็จะทวีคูณมากขึ้นมากขึ้น จนกลายเป็นรายได้ที่เยอะให้กับเราเอง แต่ที่ผมให้เขียนกำกับมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าให้คัดเอาแต่อันที่เป็น passive และเอาอันที่เป็น active ทิ้งไปนะ เราเอาทั้งคู่แหละแค่มาเขียนกำกับไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาหาอันที่เหมาะสมกับเราในขั้นตอนต่อไปกัน ขั้นตอนที่ 6 นะครับมาดูว่าอันไหนเราพอทำได้บ้าง ขั้นตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยครับ ก็คือมาดูที่เรา list แล้วก็เขียนกำกับไว้นี่แหละ แล้วก็คัดมาเลยว่าอันไหนที่เราพอจะมีภาพทำได้บ้าง ไม่ต้องมั่นใจก็ได้นะ เอาแค่พอมีภาพก็พอ ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยเลือกจากแค่อันที่เป็นความยากระดับปานกลางกับง่ายก็พอครับ อันที่เป็นยากเนี่ยตัดทิ้งไปเลยก็ได้ เพราะว่าน่าจะไม่ไหวสำหรับตอนที่เราเริ่มต้นเนาะ หรือต่อให้หยิบมาทำเนี่ยมันก็อาจจะไม่คุ้มกัน เราไปโฟกัสกับอันที่ง่ายกับอันที่ปานกลางก่อนดีกว่า เราก็ไปคัดนะครับ ไปเลือกอันที่เราคิดว่าพอมีเวลาไหว ต้นทุนไหวมีความสามารถทำไหวหรือไม่ก็ความสามารถแบบพอไปได้แล้วก็ไปฝึกเพิ่มเอาซึ่งเวลาจะคัดอะไรแบบนี้นะครับสาเหตุที่ผมให้เขียนกำกับในข้อที่แล้วว่าเป็น active หรือ passive เนี่ยเพราะว่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคุณไม่น่าจะเพิ่มช่องทางรายได้ที่เป็นแบบ active เนี่ยเข้ามาในชีวิตได้เกิน 3 ทางแน่นอนโดยเฉพาะถ้าเกิดเป็นงานประจำไปด้วยนะน่าจะได้แค่1ก็2อันก็เต็มมือจนไม่มีเวลาทำอะไรละเพราะฉะนั้นลองมานั่งคัดดูว่ารายได้แบบ active อันไหนที่เราพอทำไหวพอจะสนใจน่าจะทำได้แล้วก็หยิบมาสักอัน2อันก็พอครับหรือว่าหยิบอันเดียวมาก่อนเลยก็ได้พอได้แล้วนะครับอันที่เหลือก็พยายามเลือกแค่ที่เป็น passive ก็พอไม่ต้องเอา active เพิ่มเข้ามาแล้วเพราะจะเหนื่อยเกินไปอาจจะเป็นการลงทุนในหุ้นเขียนหนังสือขายทำ YouTube อะไรก็ได้อันนี้ก็เป็น active กึ่ง passive นะหรือว่าทำคอนเทนต์รีวิวแบบ affiliate เหมือนที่ผมทำอันนี้ก็เป็น passive เหมือนกันทำได้หลังเลิกงานทำได้เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะคัดมานะครับแล้วก็มากองกันไว้ก่อนแล้วก็หยิบมาทำทีละอันทีละอันตรงนั้นที่เป็น active ก็หยิบมาแล้วทำต่อไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ครับก็ลองคัดมาดูก่อนนะยังไม่ต้องคิดอะไรมากคัดมาเรียงๆคัดมากองๆกันไว้ก่อนขั้นตอนที่7นะครับข้อนี้สำคัญมากพอคัดมาแล้วลองมาวิเคราะห์มาคิดดูว่ารายได้ทางเนี้ยเวลามันเยอะขึ้นมันเยอะขึ้นจากอะไรเราต้องทำอะไรให้รายได้ทางนี้มันมากขึ้นอันนี้สำคัญจริงๆนะครับเพราะหลายคนเนี่ยหารายได้เสริมเข้ามาในชีวิตสำเร็จแล้วนะแต่ก็ทำให้มันเป็นแค่รายได้เสริมจริงๆไม่ไปทำอะไรกับมันไม่ไปต่อยอดอะไรกับมันในขณะที่หลายคนนะครับมีรายได้เสริมแต่สามารถต่อยอดจนรายได้มันแซงรายได้หลักไปได้หรือบางคนเนี่ยเก่งถึงขั้นเอารายได้ passive เนี่ยให้มันเยอะจนแซงรายได้หลักแล้วก็มีอิสรภาพทางการเงินไปเลยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกตลอดชีวิตแล้วสิ่งที่จะทำให้แบบนั้นเกิดขึ้นได้เนี่ยคือการวิเคราะห์ครับว่ารายได้ทางนี้ของเราที่คัดมาเนี่ยเวลามันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นยังไงอย่างเช่นเรารับจ้างถ่ายรูปเวลารายได้มันเพิ่มขึ้นมันเพิ่มยังไง 1 ลูกค้าเยอะขึ้นใช่ไหม 2 ค่าตัวแพงขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เงินจากทางนี้มากขึ้นเราก็ต้องหาลูกค้าให้เยอะขึ้นหรือว่าขึ้นค่าตัวหรือว่าสอนหนังสือน้องๆหลังเลิกงานใช่ไหมสอนหนังสือสอนพิเศษเวลารายได้เพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นจากอะไร 1 น้องมาเรียนเยอะมากขึ้น 2 เราเก็บค่าสอนมากขึ้นหรือว่าถ้าเป็นช่องทางที่เป็น passive ล่ะอย่างเช่นการเขียนหนังสือเก็บค่าลิขสิทธิ์เวลาเราเขียนหนังสือแล้วรายได้มากขึ้นมาจาก 1 หนังสือขายดีมากขึ้น 2 ค่าลิขสิทธิ์มากขึ้นเปอร์เซ็นต์มากขึ้นหรือว่า 3 เขียนหนังสือเพิ่มหรือซื้อหุ้นปันผลใช่ไหมรายได้เพิ่มก็เพิ่มมาจาก 1 บริษัทจ่ายปันผลมากขึ้นหรือว่า 2 เราลงเงินไปเยอะขึ้นถือหุ้นมากขึ้นหรือว่าการรีวิวสินค้า affiliate ใช่ไหมเอาค่าคอมมิชชั่นเวลารายได้จาก affiliate มันมากขึ้นเนี่ยก็มาจาก 1 ค่าคอมมิชชั่นสูงขึ้นหรือว่า 2 คนซื้อมากขึ้นหรือว่า 3 นะครับรีวิวเยอะขึ้นทำคอนเทนต์เพิ่มให้คอนเทนต์มันซ้อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเช่นเรารีวิวสินค้า 1 อย่างอาจจะทำเงินให้เราได้100 บาทต่อเดือนใช่ไหมสมมตินะสมมติแล้วเราไม่ทำคอนเทนต์เพิ่มมาเลยเนี่ยเราจะมีเงินเข้าประมาณนั้นเรื่อยๆแค่นั้นแต่ถ้าเราทำเพิ่มทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆทำโพสต์ทำวิดีโอเรื่อยๆซ้อนกันในขณะที่คอนเทนต์เก่ามันก็ยังอยู่ก็ยังทำเงินให้เราอยู่คอนเทนต์ใหม่ก็ทำเงินให้เราเพิ่มขึ้นเหมือนกันซ้อนกันไปเรื่อยๆสมมติเรารีวิวสินค้าได้เดือนละ100แต่เรารีวิว100ชิ้น100อย่างมันก็อาจจะซ้อนกันจนกลายเป็นเดือนละหลักพันหลักหมื่นได้เหมือนกันอันนี้ก็คือวิธีที่ผมใช้เลยคือตอนผมรีวิวช่วงแรกๆเนี่ยทำคลิปทำบทความรายได้ก็ไม่ได้เยอะมากแต่พอเริ่มมีเป็น100บทความมีหลายสิบคลิปรายได้มันก็เพิ่มขึ้นมากขึ้นเพราะมันซ้อนกันไปคลิปเก่าก็ยังทำเงินอยู่คลิปใหม่ก็ทำเงินให้เราด้วยซึ่งสำหรับคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย เราก็ชอบรีวิวสินค้าเหมือนกันนี่หว่า เราก็ชอบป้ายยาชอบชวนเพื่อนไปซื้อของอยู่แล้ว และก็เริ่มสนใจมาหารายได้จากช่องทาง Affiliate อยากรีวิวสินค้ารับค่าคอมมิชชั่นเหมือนกัน ซึ่งเป็นช่องทางรายได้หลักของผมตอนนี้เนาะ ผมขอแนะนำแพลตฟอร์มที่ชื่อว่า ACCESSTRADE นะครับ ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้ด้วย ACCESSTRADE นะครับ ถึงแม้ชื่อจะเป็นแบบนี้แต่ว่าไม่ใช่โบรกเกอร์เทรดหุ้นนะเขาเป็นแพลตฟอร์ม Affiliate Marketing ครับผมที่เขาจะรวมสินค้ารวมดีลต่างๆ ไว้เพียบเลยเต็มเว็บเลย ถ้าใครชอบรีวิวชอบทำคอนเทนต์คุณก็แค่เข้าไปในแพลตฟอร์มครับไปนั่งเลือกว่าสนใจอันไหนอยากรีวิวอะไร แล้วก็หยิบอะไรพวกนั้นเนี่ยมาทำคอนเทนต์มารีวิวในตามสไตล์ของตัวเอง แล้วถ้าเกิดมีคนมาซื้อ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากสินค้านั้นจากยอดขายนั้นอย่างเช่น Knock Knock เนี่ยเขาก็เป็นของตกแต่งบ้านเป็นเครื่องใช้ในบ้านเนาะถ้าเกิดเรากดสมัครเข้าไปตรงนี้นะครับกด apply เข้าไปเนี่ยเราก็จะสามารถโปรโมทสินค้าต่างๆในเว็บไซต์ของเขาได้ ทีนี้ถ้าเกิดเราทำคอนเทนต์รีวิวของตกแต่งบ้านรีวิวเครื่องใช้ในบ้าน แล้วมีคนซื้อไปใช้ตามเนี่ยเราก็จะได้ส่วนแบ่งค่าคอมมิชชั่นไป อย่างของ Knock Knock เนี่ยเขาก็ให้สูงสุดถึง 1,400 บาทต่อออเดอร์เลย แล้วก็อย่างที่พูดไปข้างบนครับตอนแรกๆอาจจะไม่มีอะไรเนาะแต่พอทำไปเรื่อยๆซ้อนกันไปเรื่อยๆเนี่ยรายได้มันก็จะมากขึ้นเรื่อยๆเองแค่นี้เราก็สามารถจะเพิ่มช่องทางรายได้ให้กับเราได้ช่องทางหนึ่งเต็มๆแล้วครับถ้าใครสนใจสมัครเป็นนักรีวิวกับ ACCESSTRADE นะครับผมแปะลิงก์สมัครไว้ให้ใต้คลิปแล้วไปกดกันได้เลย ก็อย่างตัวอย่างที่ยกกันไปให้เห็นนะครับไม่ว่าจะการลงทุนการทำฟรีแลนซ์การทำ Affiliate ถ้าเราวิเคราะห์และทำความเข้าใจโครงสร้างรายได้ของมัน เราจะเห็นภาพชัดเจนว่าต่อให้มันเป็นรายได้เสริม แต่เราจะทำให้มันเป็นรายได้หลัก หรือทำให้มันเยอะขึ้นได้ยังไง หรือว่าไปจนถึงขั้นที่เราเห็นว่ามันจะกลายเป็น passive income แล้วพาเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ยังไงด้วยซ้ำข้อที่ 8 นะครับมานั่งเลือกอย่างแรกที่เราจะทำและก็ลุยเลย แค่นี้ครับในเมื่อคุณคัดมาเรียบร้อยแล้วคัดมาละเอียดวิเคราะห์มาละเอียดแล้ว แล้วก็เอามากองกันแล้วด้วยว่าอะไรที่คุณมีภาพว่าจะทำได้ คุณก็แค่หยิบมาแล้วก็ทำเลยครับแค่นี้คุณก็จะมีรายได้เพิ่มมากกว่า 1 ช่องทางแล้วอาจจะเป็น 2 3 หรือ 4 ช่องทางไปเลย แต่ถ้าถามผมก็คือเริ่มทีละอันก่อนครับอย่ายัดเข้ามาในทีเดียวหยิบมาทีละอันก่อน และนอกจากคุณจะมีช่องทางรายได้เพิ่มแล้วนะครับการที่คุณทำตามขั้นตอนทั้งหมดเนี้ยมันทำให้คุณพร้อมมากๆเพราะนอกจากจะมีช่องทางรายได้เพิ่ม คุณจะยังรู้อีกด้วยว่ารายได้ที่คุณหยิบมาทำเนี่ยคุณจะทำให้มันมากขึ้นได้ยังไง เยอะขึ้นได้ยังไง เพราะคุณวิเคราะห์มาแล้ว แล้วถ้าเกิดมีอันไหนที่คุณหยิบมาทำแล้วรู้สึกว่าไม่ work ไม่ไหว ไม่อยากทำต่อ คุณก็แค่ทิ้งมันไปแล้วกลับไปดูอันที่คุณ list อันที่คุณจดมาตอนแรกเนี่ยไปเลือกมาหยิบทำอีกสักอันหนึ่งเอามาลองใหม่แค่นั้นเองครับและนี่คือขั้นตอนทั้งหมดนะครับที่ทำให้คุณเนี่ยเพิ่มช่องทางรายได้จาก 1 ทางเป็นมากกว่านั้นได้เรื่อยๆ แต่ก่อนจะจบนะครับผมขอแถมให้สักข้อหนึ่งนะครับที่ทำให้ทุกอย่างเนี่ยดียิ่งขึ้นไปอีก นั่นก็คือการพยายามทำให้ช่องทางรายได้ทั้งหมดที่คุณเพิ่มเข้ามาเป็นช่องทางรายได้แบบ passive ครับเมื่อคุณเริ่มคล่องแล้วเริ่มทำเงินได้พอสมควรแล้วเนี่ยคุณลองคิดดูครับไปหาวิธีไปคิดยังไงก็ได้ว่าจะทำยังไงให้รายได้ของเราเป็น passive มากที่สุด คุณอาจจะจ้างคนมาช่วยหรือว่าเอาเงินที่ได้มาเนี่ยไปลงทุนกับช่องทางรายได้ที่เป็น passive อย่างเช่นเอาไปลงทุนอะไรพวกนี้หรือถ้าช่องทางรายได้ที่คุณหยิบมาเนี่ยมันเป็น passive อยู่แล้ว คุณก็ไปหาวิธีทำให้มันมากขึ้น จนวันหนึ่งมันอาจจะแซงรายได้หลักและทำให้คุณเนี่ยมีอิสรภาพทางการเงินได้ แล้วการทำแบบนี้คือขั้นสุดยอดของการหารายได้เสริมที่หลายคนมักจะไปไม่ถึง หลายคนก็แค่หาช่องทางรายได้เพิ่ม หาเงินเพิ่ม และก็หยุดอยู่ตรงนั้นทำงานงกๆไปเรื่อยๆถึงแม้จะมีเงินเยอะขึ้นก็ตาม ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรผิดครับ อย่างน้อยมันก็ดีกว่ามีรายได้ทางเดียว แต่ถ้าอยากไปสุดจริงๆเนี่ยหารายได้เสริม และเอาเงินตรงนั้นเนี่ยไปทำให้มันกลายเป็น passive ไปเพิ่มรายได้ passive จนวันหนึ่ง รายได้จาก Passive จะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน และนี่คือขั้นสุดยอดของการเพิ่มช่องทางรายได้ และก็เป็นเป้าหมายที่ผมกำลังพยายามทำอยู่ตอนนี้เช่นกัน ก็ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนในการเพิ่มช่องทางรายได้ที่ผมใช้มาตั้งแต่ปี 1 และใช้มาเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ ลองนำขั้นตอนเหล่านี้ไปใช้กับชีวิตคุณดูเผื่อจะเพิ่มรายได้ทางที่ 2 ทางที่ 3 ให้กับเราได้นะ ย้ำอีกทีนะครับว่าถึงแม้จะเป็นรายได้เสริมไม่ใช่รายได้หลักแต่ไม่มีใครบอกว่ามันจะง่าย ตั้งแต่ขั้นตอนการหาการวิเคราะห์ก็ใช้เวลาหลายวันแล้ว แถมในขั้นตอนการลงมือทำจริง มันจะเหนื่อยและก็ยุ่งยากกว่านั้นเยอะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คุ้มค่าเมื่อคิดถึงผลตอบแทน และก็ความมั่นคงความมั่งคั่งที่เพิ่มเข้ามาในชีวิตเรา โดยเฉพาะถ้าเกิดการทำแบบนี้พาเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินได้ มันก็โคตรจะยิ่งคุ้มค่าเข้าไปใหญ่เลยครับ เพราะฉะนั้นลองนำขั้นตอนเหล่านี้ไปใช้ดูนะครับ แล้วก็จริงจังกับมัน เหนื่อยกับมัน สู้ไปกับมัน แล้วในอนาคตคุณจะขอบคุณตัวเองในวันนี้ครับ ถ้าเกิดรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครยังไม่สะใจผมแนะนำให้ไปดูคลิปที่ผมจะสรุปให้ฟังทั้งหมดเลยว่าสินทรัพย์การลงทุนเนี่ยมีกี่ประเภทแล้วมีอะไรบ้าง สามารถกดดูคลิปที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยครับ คลิปนี้พอแค่นี้ก่อน บ๊ายบาย